ตัดต่อคลิปวิ่งผ่านตัวหนังสือแบบนี้ใน ห้า ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใส่ตัวหนังสือและ keyframe ตัวหนังสือ
ไปที่แอป CapCut เลยครับ จิ้มเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ เลือกวิดีโอที่เราจะนำมาตัดนะครับ ผมเลือกใช้ตัวนี้ครับ เพิ่มเข้าไปเลยครับ แล้วก็ขอปิดเสียงก่อนนะครับ จิ้มไปที่คลิปครับ เลื่อนมาคำสั่งระดับเสียงครับ เลื่อนมาที่ศูนย์เลยครับ จิ้มถูกไปครับ เลื่อนตัดเอาส่วนที่เราจะเอามาใช้นะครับ ปั๊บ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 เอาตรงนี้ครับ จิ้มเข้าไปครับ ใช้คำสั่งแบ่งฉากครับ ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกครับ ปืดนะถึงตรงนี้พอ จิ้มเข้าไปครับ แบ่งฉากครับ ลบตัวท้ายออกครับ ด้านหลังออก ลบครับ ลบโลโก้ออกครับ ลบครับ ตอนนี้ก็จะมาใส่ข้อความนะครับ พิมพ์เข้าไปครับ เพิ่มข้อความเข้าไปครับ ใส่เป็นภาษาอังกฤษก็แล้วกันครับ คำว่าเปียกนะครับ P I A K ครับ ขยายได้นะครับ จับขยายให้มันใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมาที่สไตล์นะครับ เลือกสไตล์นี้ครับ เดี๋ยวขอเลื่อนสไตล์อื่นได้ดูบ้าง มีหลายสไตล์นะครับ เลือกเอาเลย อันนี้ก็ได้ อันนี้นะครับ จิ้มถูกไปครับ ขยายยืดให้มันเต็มคลิปนะครับ ตึกเต็มคลิปเรียบร้อย เพิ่มข้อความเข้าไปอีกครับ เพิ่มข้อความเข้าไป พิมพ์เข้าไปครับ photo ครับ P H O T O S เรียบร้อยครับ จิ้มถูกเข้าไปครับ ย่อครับ ให้มันได้ขนาดที่เราต้องการ ปรับจับยืดขยายได้หมดครับ ลองดู photo จับตัวเปียกลงมาหน่อย อืม แล้วก็ยืดข้อความให้มันเต็มนะครับ ยืดให้มันเต็ม เรียบร้อยครับ ได้ข้อความมาแล้ว อืม คราวนี้ขอทำ keyframe ข้อความครับ ตรงนี้ จิ้มไปที่ข้อความด้านบนเปียกครับ จิ้ม เอ่อ ข้าวหลามตัดตรงนี้ครับ keyframe ครับ ตัวคลิปด้านล่างเหมือนกันครับ คลิปข้อความ photo เหมือนกันครับ จิ้มข้าวหลามตัดบวกไปครับ แล้วมาที่ด้านหน้านะครับ ตัว photo ผมขอให้มันเล็กลง แล้วก็ให้มันหมุน อยู่ด้านนี้หน่อย ให้หมุนใหญ่ๆอย่างนี้ ตัวเปียกให้มาอย่างนี้ อยู่ด้านบนนี้ ขอใหญ่ๆหน่อย นี่นะครับ ลอง play ดู ฟืบฟับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ Export ออกไปครับ จิ้มเข้าไปครับ
ขั้นตอนต่อไปติดตามคลิปหน้าครับ